เอ้ยเหนื่อยจังเลย ทำงานมาตั้ง 5 วันแล้ว แต่ดีนะนี่วันศุกร์แล้ว เดี๋ยวเสาร์อาทิตย์ก็ได้หยุด รู้ไหมครับว่าคนเราทำงาน 5 วันต่อสัปดาห์ตั้งแต่ตอนไหน และหนุ่มสาวโรงงานได้หยุดเสาร์อาทิตย์ตั้งแต่เมื่อไหร่ เดี๋ยววันนี้จะพาไปดูการปฏิวัติรูปแบบการทำงาน 5 วันต่อสัปดาห์จาก Ford ใน Back to the Biz เจาะเวลาหาธุรกิจครับ
การทำงาน 5 วันต่อสัปดาห์ที่เราเคยชินกันในปัจจุบัน แท้จริงแล้วมีจุดเริ่มต้นมาจากบริษัทรถยนต์ชื่อคุ้นหูอย่าง Ford Motor และมันก็ได้ส่งผลดีกับทั้งพนักงานและบริษัทหลาย ๆ แห่งมาตั้งแต่ตอนนั้น เรื่องมันเริ่มต้นขึ้นในช่วงต้นศตวรรษที่ 20 ทศวรรษแรก ๆ ของการใช้รถยนต์เครื่องสันดาป ซึ่งหนึ่งในผู้ผลิตรถยนต์รุ่นบุกเบิกก็คือ Ford Motor ที่ก่อตั้งขึ้นโดย Henry Ford ผู้ถูกพูดถึงอย่างมากว่าพลิกโฉมการผลิตรถยนต์สู่รูปแบบ Mass Production หรือการผลิตแบบเน้นจำนวน ด้วยการใช้สายพานประกอบเคลื่อนที่ หรือ The Assembly Line กับการผลิตรถยนต์ Ford Model T ที่มีราคาเข้าถึงง่าย แม้ว่าตามข้อเท็จจริงแล้ว Oldsmobile ที่ออกแบบโดย Ransom Ely Olds จะมีการใช้สายพานประกอบแบบดั้งเดิมมาก่อน Ford เป็น 10 ปีแล้วก็ตาม ถึงอย่างนั้นเราก็ยังคงพูดได้ว่า Ford เป็นผู้ปฏิวัติการผลิตรถยนต์อย่างแท้จริง เพราะสายพานประกอบแบบที่ Ford ใช้ก็เป็นแบบที่ทันสมัยกว่าทำให้ผลิตรถยนต์ได้เร็วขึ้นมากขึ้น แต่ที่สำคัญก็คือ เขาได้ปฏิวัติรูปแบบการทำงานในโรงงานที่ไม่ได้ส่งผลแค่อุตสาหกรรมรถยนต์ แต่สะเทือนทุกอุตสาหกรรมการผลิตและการทำงานทั่วโลก หลังจากฟอร์ดได้เริ่มนำสายพานประกอบมาใช้ในโรงงานเมื่อปี 1913 จนสามารถเพิ่มกำลังการผลิตรถยนต์ได้มหาศาล ก็เรียกได้ว่าเครื่องพร้อม แต่ปัญหาก็คือคนนี่แหละที่ไม่พร้อม เพราะในปีนั้นฟอร์ดมีการจ้างงานสูงกว่า 50,000 อัตรา แต่เหลือพนักงานอยู่จริงแค่ 14,000 คนเท่านั้น หมายความว่าบริษัทมีอัตราการลาออกที่สูงมาก ซึ่งสาเหตุก็มาจากความไม่คุ้นชินกับการทำงานด้วยระบบสายพานประกอบนี่แหละ สายพานประกอบช่วยให้การผลิตมีประสิทธิภาพและประสิทธิผลมากขึ้น พนักงานหนึ่งคนทำหนึ่งหน้าที่ประกอบทีละชิ้นส่วนต่อๆกัน ต่างจากการผลิตรถยนต์ยุคก่อนที่ช่วยกันประกอบทีละคันตามสั่งเหมือนงานฝีมือ นอกจากนี้การทำงานกับสายพานประกอบ ยังอาศัยความรู้และการฝึกสอนงานไม่มากก็สามารถเริ่มงานได้ แต่ความกดดันที่ตามมาก็คือ ความเร่งรีบในการประกอบแต่ละขั้นตอนตามเวลาอย่างไม่ยืดหยุ่น เสียงรบกวนดังตลอดทั้งวัน และยังเสี่ยงอันตรายจากการตามเก็บงานที่ทำไม่ทัน สุดท้ายพนักงานจึงพากันลาออกไปทำที่อื่น การสูญเสียแรงงานอยู่ตลอดเวลา และต้องคอยฝึกสอนงานให้คนใหม่ๆ นับเป็นค่าใช้จ่ายและค่าเสียโอกาสมหาศาลของบริษัท ในปี 1914 ฟอร์ดจึงตัดสินใจเพิ่มค่าจ้าง เพื่อให้สามารถดึงดูดแรงงานฝีมือดีให้ทำงานอยู่กับบริษัทได้ โดยในช่วงนั้นค่าจ้างพนักงานโรงงานทั่วไปอยู่ที่วันละ 2.25 ดอลลาร์ ฟอร์ดใจปล้ำเพิ่มให้สูงกว่าเท่าตัว สูงสุดถึงวันละ 5 ดอลลาร์ แต่นี่ก็เป็นจำนวนเงินที่นับรวมโบนัสพิเศษเข้าไปแล้ว ถ้าจะได้ค่าจ้างเท่านี้ก็ต้องมีคุณสมบัติเข้าเกณฑ์ทางสังคมที่กำหนดด้วย เช่น ไม่ดื่ม ไม่ติดพนัน ถ้าเป็นผู้อพยพก็ต้องเรียนภาษาอังกฤษ และเรียนรู้การเป็นอเมริกัน ถ้าเป็นผู้หญิงก็ต้องโสดและหาเลี้ยงครอบครัว ถ้าเป็นผู้ชายก็ต้องไม่มีภรรยาที่ทำงานนอกบ้าน แม้จะจุกจิกไปหน่อย แต่ด้วยเงินที่สูงกว่าที่บริษัทไหนจะให้ได้ ก็เป็นสิ่งล่อใจพนักงานมากความสามารถจากทั่วประเทศให้มาทำงานกับ Ford การขึ้นค่าแรงของ Ford ถึงกับถูกพูดถึงกันว่า เขาทำเพื่อให้พนักงานมีเงินมากพอมาซื้อรถยนต์ที่พวกเขาผลิตเองกับมือได้ และทำให้รถยนต์เป็นที่นิยมมากขึ้น เพื่อที่สุดท้าย Ford จะทำยอดขายได้มากขึ้นนั่นเอง แต่เรื่องนี้จะจริงเท็จแค่ไหน ไว้ติดตามกันได้ใน Market Market นะครับ แต่ Ford ไม่ได้ทำแค่ขึ้นค่าแรงเพื่อดึงดูดแรงงานเท่านั้น การปฏิวัติของจริงคือการปรับโครงสร้างการผลิตด้วยการกำหนดชั่วโมงและวันทำงานใหม่ สมัยนั้นโรงงานส่วนใหญ่รวมถึง Ford ทำงานกันวันละ 9 ชั่วโมง 2 กะ 6 วันต่อสัปดาห์ นั่นหมายความว่าจะมีช่วงที่โรงงานหยุดผลิตวันละ 6 ชั่วโมง ซึ่งมันเสียเวลาเปล่า Ford จึงได้ปรับชั่วโมงการทำงานใหม่เป็นวันละ 8 ชั่วโมงเพื่อเพิ่มกะที่ 3 เข้ามาได้ โรงงานมีการผลิตต่อเนื่องตลอดทั้ง 24 ชั่วโมง และลดจำนวนวันทำงานเหลือแค่ 5 วันเท่านั้น พอเทียบกันแล้ว ชั่วโมงการทำงานแบบเดิม จะได้ชั่วโมงการผลิตต่อสัปดาห์รวม 108 ชั่วโมง ส่วนชั่วโมงการทำงานแบบใหม่ จะได้ชั่วโมงการผลิตต่อสัปดาห์รวม 120 ชั่วโมง มากกว่าแบบแรกเกิน 1 กะซะอีก การเปลี่ยนแปลงนี้ส่งผลให้พนักงานทำงานน้อยลง กลับบ้านเร็วขึ้น ได้หยุดเสาร์อาทิตย์ แถมได้เงินมากขึ้น ส่วนบริษัทเองก็สามารถรักษาแรงงานคุณภาพไว้ได้ แม้จะต้องจ่ายเพิ่ม แต่ก็ได้เพิ่มกำลังการผลิตมหาศาล ซึ่งก็ยังส่งผลให้ราคารถยนต์ถูกลง และรถฟอร์ดก็ขายดีขึ้นมาก เรียกได้ว่า win-win กันทุกฝ่าย ทั้งแรงงาน บริษัท และผู้บริโภค ต่อมาเมื่อใครๆก็อยากทำงานแต่กับฟอร์ดโรงงานอื่นๆก็จำเป็นต้องปรับตัวเพิ่มค่าจ้างและปรับเปลี่ยนชั่วโมงการทำงานให้เหมาะสมตามไปด้วย เป็นส่วนหนึ่งของแนวคิดที่เรียกกันว่า Fordism ที่ส่งผลต่ออุตสาหกรรมการผลิตต่อมาจนถึงปัจจุบัน ทุกวันนี้หลายที่ทำงานแบบ 5.2 หลายที่ก็ยังทำแบบ 6.1 หรือแม้แต่บางที่ทำแบบ 5.1 ก็มี แต่ดูเหมือนว่าก็ยังไม่ตอบโจทย์การทำงานของคนในปัจจุบัน เมื่อหลายประเทศทั่วโลกเริ่มให้ความสนใจกับแนวคิดการทำงานแบบทำ 4.3 มากขึ้นเรื่อยๆ ไม่แน่ว่าก็อาจกลายมาเป็นรูปแบบวันทำงานยอดนิยมในอนาคตก็ได้ คุณคิดว่ายังไงลองคอมเมนต์บอกกันหน่อยครับ ส่วนตอนหน้าเราจะพาย้อนไปดูธุรกิจไหนอีก ติดตามได้ใน Back to the Biz เจาะเวลาหาธุรกิจ